สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้วันนี้กลับกันปกติปกติน้องทาวสัมภาษณ์อาวันนี้อาอาสัมภาษณ์น้องทาวบ้าง
ครับ ได้ครับ
ก็จากที่ที่ทราบกันอยู่แล้วว่าว่าน้องทาวไปไปฝึกงานลงไปฝึกงานที่ที่ศูนย์วิจัยสัตว์น้ำภูเก็ตถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้ เออแล้วแล้วไปอยู่โน่นเนี่ยเป็นยังไงมั่ง ปรับตัวเรื่องเรื่องคือคือท่านผู้ชมฮะจะเรียนให้ทราบก่อนว่า คือคือหลานเนี่ยเรียนเรียนมาทางทางตรงทางวิทยาศาสตร์ทางทะเล แล้วก็เลยมีโอกาส ได้ลงไปสัมผัส ไปฝึกงานที่ศูนย์วิจัยสัตว์น้ำภูเก็ตเนี่ยนะคะก็ได้ได้สัมผัสกับการดูแล Public Aquarium จริงๆ วันนี้ก็เลยกลับกันกลายเป็นว่าวันนี้ป้าอุสัมภาษณ์หลานสลับกันบ้าง อยากจะทราบว่าเขาไปทำอะไรกันบ้างเขาเขาเขามีกิจกรรมมีงานมีภาระอะไรที่เขาต้องทำนะฮะในทางด้านนี้เดี๋ยวเราเราไปคุยกันกับน้องทาวกันค่ะอ่ะตอนนี้นะ
ครับ
ถามต่อ ปกติเนี่ยทราบอยู่ว่าตัวก็เป็นคนไม่กินผัก กินเผ็ดก็ไม่ได้ แล้วลงไปทางใต้ทำไงอ่ะอาหารการกินเป็นไง
ครับ
อยู่กับเขาได้ไหมไหวไหม
ก็ ก็หลักๆเนี่ยก็จะมีคิดว่าน่าจะมีสองเรื่องครับที่ ที่จะแตกต่างจากการ อาหารการกินที่เรากินอยู่ปัจจุบันก็คือส่วนใหญ่อาหารใต้เขาก็จะเน้นเน้นเผ็ดใช่ไหมครับ
อืม เผ็ด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเน้นหวานด้วย
อ่า
ใช่ก็เลย
แล้วผักเยอะๆเนี่ยเขามีนี่
ก็จริงๆก็มีหลายเมนูอยู่ครับก็พอจะเลือกได้
อยู่อยู่ก็เลี่ยงที่ไม่มีผักใช่ไหม <laughs> แล้วแล้วเป็นยังไง
ใช่ครับ <chuckles>
รู้สึกยังไงปรับตัวได้ดีไหมอะไรยังไง
ก็ถือว่าโอเคเลยครับเพราะว่าแรกๆก็จะมีปรับตัวนิดหน่อยเรื่องความเผ็ดอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอเริ่มหลังๆเริ่มชินกับอาหารแถวนั้นได้เริ่มลองอาหารพื้นเมืองบ้างก็รู้สึกว่าโอเคก็ มีติดใจบางอย่างด้วยครับ
มีอะไรบ้างที่ชอบ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารทะเลครับแล้วก็จะมีเป็น ที่เป็นของทางใต้เลยก็จะมีที่เคยกินจะเป็น คล้ายๆกับ เป็น ปลาหมึกผัดน้ำดำอะครับ
ที่ที่เขาแกงกับไอ้ตัวน้ำหมึกเองใช่ไหมอุ้ยตัวนั้นอร่อยมากตัวนั้นน่ะอาชอบแล้วมันหวานด้วยนะมันมันจะหวานด้วยตัวของมันเองแต่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
หากินยากในในกรุงเทพเนี่ยหาลำบากเพราะว่า
ใช่ครับ
จากจากที่ทราบอะว่า ไอ้พวกเพื่อนทางใต้เขาบอกว่าหมึกต้องสดที่ที่จะมาจะมาทำอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ใช่ แล้วบางคนเห็นหน้าตามันเอ๊ะมันดำๆมันดูมันดูไม่น่ากินแต่ว่ารสชาติก็คืออร่อย
ดูไม่น่ากินใช่แต่จริงๆอร่อยมาก
ใช่ครับ
หมายพูดแล้วอยาก
<chuckles>
แล้วมีอะไรอีก
ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็น จะเป็นของพวก ผัดพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยครับทางใต้ก็จะมีความเผ็ดนิดนึงแต่ว่า
ไหวไหม
ก็ <chuckles> พอได้อยู่ครับ ครับประมาณนี้ครับ
อืม ฝนตกไหมช่วงนั้นรู้สึกจะมีพายุไม่ใช่เหรอช่วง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 ที่ทาวลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะพอดีว่าช่วงที่ได้ไปเนี่ยมันเป็นช่วงมรสุมพอดีก็จะมีฝนประปรายบ้างบางวันแต่ว่า แต่โชคดีตรงที่ตรงที่ทาวอยู่อะครับมันจะเป็นถ้าไปอยู่ตรงแหลมพันวามันจะเป็นเป็นเหมือนอ่าวเข้าไปนิดนึง ก็จะ
ตรงนั้นน่ะปลอดภัยด้วยนะเพราะว่าตอนที่ที่สึนามิเข้าเมื่อเมื่อเมื่อปีอะไรอ่ะจำไม่ได้ละนั่นน่ะ
ใช่ครับ
เขาโดนกันหมดอ่ะทั้งแถบแต่ว่าตรงตรงท้ายเกาะตรงนั้นน่ะตรง แหลมพันวาไม่โดน
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนเป็นอ่าวเข้าไป
ใช่
ก็เรื่องลมพายุก็ก็จะมีพายุบ้างแต่ว่าเรื่องคลื่นแรงอะไรอย่างนี้ก็จะน้อยกว่าฝั่งที่เป็นปกติครับผม
อ่าแต่ แต่อากาศเขาเหมือนจะร้อนกว่าข้างข้างนอกๆหน่อยไหมเพราะมันมันมัน
ใช่ครับจะเป็นออกจะอ้าวนิดนึงใช่ครับ
เออมันจะอับลมนิดนึงทีนี้เดี๋ยวเรามามามาเข้าเรื่องนะคะว่าน้องทาวลงไปฝึกงานตรงนั้นเนี่ยทำอะไรบ้าง
ได้ครับ
หน้าที่หลักคร่าวๆที่ที่ที่ตัวไปทำตรงนั้นมีอะไรบ้างนะไหนลองเล่าสิ
ก็ อยากจะเกริ่นก่อนว่าหลักๆเนี่ยที่ที่เราไปฝึกก็คือ พี เอ็ม บี ซี จะมีประมาณสี่หน่วยงานครับ
อือฮึ
และที่เราไปฝึกเนี่ยจะเป็นหน่วยของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ต ใช่ครับก็จะเป็นการเข้าไปดูแลเกี่ยวกับในอควาเรียมอะไรอย่างนี้ดูแลเรื่องอาหารการกินของปลาบ้างแล้วก็มีพวกการเปลี่ยนน้ำปลาอะไรอย่างนี้บ้างครับ
เห็นคุณพ่อบอกอ่าบอกว่า ตั้งใจหมายมั่นที่จะไปตรงนั้นมาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ค่อนข้างที่จะตรงจุดกับที่เรียนด้วย
ใช่แล้วแล้วท่านี้เราเราทำอันไหนไหนมีอะไรบ้างนะที่ที่ทำ
ก็หลักๆก็จะเป็นงานรูทีนส่วนใหญ่ครับกิจวัตรประจำวันก็จะเป็นพวกให้อาหารปลาบ้างมีเปลี่ยนน้ำดูดตะกอนบ้างก็คือส่วนใหญ่ก็จะให้อาหารปลาตอนเช้าหลังจากนั้นเราจะดูดตะกอนดูดทุกวันเพราะว่า
อือฮึ
เราก็จะรู้ดีอยู่ว่า ตรงแหลมพันวาเนี่ยเขาจะอควาเรียมเขาจะอยู่ติดกับทะเลเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถใช้น้ำทะเลมาเปลี่ยนได้ตลอดไม่ต้องมาห่วงเรื่องน้ำเกลือเหมือนที่เรา
อ่าฮะ ก็ก็จะเป็นลักษณะคล้าย
ใช้ที่บ้าน
จะจะจะเหมือนระบบเปิดไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
จะเป็น จะเป็นการดูดน้ำทะเลแล้วก็ไปหมุนเวียนจากในอควาเรียมเลยใช่ครับไม่ต้องมาห่วงว่าเอ๊ะน้ำหมดไหมอะไรอย่างนี้
แม้สะดวกดีเนาะ ดีจังเลย ใช่
ครับ
เอ่อทีนี้ว่าเอ่อ อะไรล่ะ ได้ได้ข่าวว่าไปได้ได้เข้าไปดูได้สัมผัสดูอะไรนะโลมาป่วยปะใช่ไหม
อ๋ออันนั้นจะเป็นอีกหน่วยหนึ่งครับจะเป็นหน่วยสิริธานสัตว์ทะเลหายากสิริธานอันนั้นก็จะแยกจากหน่วยอควาเรียมไปอีกแต่ว่าก็ได้มีแบบไปดูไปทัศนศึกษาไปชมบ้าง
เนี่ยนะฮะ ก็ก็ก็ถือว่าเขาเขาเขามีโอกาสที่ดีกว่ากว่าอีกหลายๆคนมากแม้กระทั่งตัวแม้กระทั่งตัวฉันเองซึ่งก็ไม่เคยลงไปสัมผัสตรงนั้นเนี่ยแต่หลานได้ลงไปสัมผัสตรงเนี้ยก็ก็ถึงได้บอกว่ามีอะไรที่ที่น่าสนใจที่ อยากจะให้ ให้ให้ให้เขามาเล่าให้ฟังว่าทำอะไรกันมาบ้าง เอ่อ แล้วแล้วการลงไป ลงดำลงไปฟีดอาหารปลาในในในอุโมงค์เนี่ยที่
ครับ
ที่น้องทาวส่งรูปมาให้อาดูเนี่ย
อ๋อครับ
อ่า ยังไงบ้างแล้วปลาเข้ามามารุมมาตุ้มห้อมล้อมยังไงไหม
อ๋อก็การฟีดอาหารปลาเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรม routine อยู่แล้วที่เราจะได้ทำทุกวันก็จะเป็นการให้อาหารปลาในตู้อุโมงค์ครับ
อืม
ในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีเขาจะแบ่งเป็นกะก็จะมีคนนี้คนนี้คนนี้เข้าไปแต่ว่าทุกวันเนี่ยเขาจะกำหนดให้ลงครั้งละสองคนตอนสิบเอ็ดโมงครับก็จะให้คนที่มาเยี่ยมชมอควาเรียมเนี่ยได้เข้าไปดูก็จะมี เอาถังเราก็จะเอาถังเนี่ยใส่ปลาก่อนอื่นเราจะเตรียมปลาก่อนเอาปลา
เออแล้วการเตรียมเตรียมยังไงอันไหนลองลองลองลงรายละเอียดนิดนึง
หั่น ครับ ถ้าเป็นสำหรับของตู้อุโมงค์ใช่ไหมครับตู้อุโมงค์ก็จะมีการแบ่งปลาเป็นสามแบบก็คือแบบหั่นลูกเต๋าแล้วก็แบบทั้งตัวแล้วก็แบบหั่นครึ่ง
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของปลาที่กินแต่ละตัว
ใช่ครับเพราะว่าชนิดของปลาในอุโมงค์เนี่ยมันก็จะมีหลายชนิดด้วยกันก็จะมี
อ๋อทีนี้
ครับผม
อาจจะถามนิดนึงว่าแล้ว ในการเตรียม เอ่ออาหารสดที่มาเนี่ยมีการเตรียมเพื่อความความสะอาดความปลอดภัยของของสัตว์น้ำที่เราจะฟีดเขาเนี่ยยังไงบ้าง
ก็ถ้าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยจากปรสิตเนื่องจากว่าเราจะใช้ปลาที่ฟรีซมาก่อนแล้ว
อืม
ครับเราก็จะไม่ได้เป็นปลาที่สดๆขึ้นมาเลยแล้วให้เลยใช่ครับ
สดสดมาถึงหั่นแรก อันนี้ก็เหมือนกับที่เราทำทำกันอยู่
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีการ เสริมวิตามินด้วยสำหรับการให้ปลาก็จะมีวิตามินเขาเรียกว่าโกมิกซ์ครับก็จะมีวิตามินรวมสำหรับปลาแล้วก็จะเป็นการผสมกระเทียมไปในอาหารปลาด้วยครับ
อ่าฮะ อือฮึ กระเทียมที่เรากินเนี่ยนะ
ใช่ครับเป็นกระเทียมหั่นละเอียด
อืม
ก็ก็ได้ฟังจากที่นู่นมาว่ามันสามารถช่วยทำให้เพิ่มภูมิคุ้มกันในตัวปลาได้ด้วยครับ
ปลาคงไม่เผ็ดใช่ไหม
<laughs> ต้องอัตราส่วนน้อยหน่อยครับเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปก็เคยลองแล้วปลาก็จะไม่กิน
จะไม่กิน
<laughs> ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆมาซึ่งซึ่งเนี่ยท่านผู้ชมหรือพวก ที่ที่เลี้ยงปลาอยู่ด้วยกันเนี่ย สามารถที่จะเอาไปไปปรับใช้ได้ทีนี้ก็เลยเลยเลยคุยกับหลานบอกว่าเดี๋ยวสักสองสองสองสามคลิปเนี่ยขอกลับกันบ้างเดี๋ยวอาเป็นคนสัมภาษณ์บ้างเพราะว่าไปสัมผัสตรงนั้นมาเนี่ยต้องได้อะไรกลับมาพอสมควร อ่ะตอนนี้มาต่อเวลา ดำลงไปเนี่ยมีตัวไหนที่สนิทกับเราเป็นพิเศษไหม
ก็จะมีหลักๆเลยนะที่ทั้งดีและไม่ดีครับก็คือ
อืม
อย่างแรกที่เราต้องระวังเนี่ยก็คือประมงเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะสนใจกับตัวเรามากเวลาเราลงไปคือมันจะมองทุกอย่างเป็นอาหารหมดเลย <laughs> เวลาเราคือเราจะใส่ถังลงไปก่อนพอเอาถังลงไปปุ๊บมันจะว่ายตามเรามาครับเพราะมันจะคิดว่าอะมันจะรู้แล้วว่าเราลงแล้วเราจะให้อาหารหลังจากนั้นเราก็จะเอาปลาจากในถังเนี่ยให้มันสิ่งที่ต้องระวังก็คือมือเราต้องเก็บมือให้ดีเพราะว่าบางครั้งเขาก็ไม่รู้
เขาเขาเขาใช้ถุงมือเหล็กใช่ไหม
ใช่ครับ อันนั้นก็คือป้องกันได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องระวังมือตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่า
เพราะเพราะดูดูท่าทางกระมงเป็นปลาที่ไม่ไม่ค่อยสนใจอะไรมาถึงคว้าคว้าคว้าเลยประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับถึงแม้จะใส่ถุงมือเหล็กก็ก็เลือดออกได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเต่าทะเล
เอาเต่าทะเลเห็นญาติดีกันไม่ใช่เหรอ
เต่าทะเลก็จะมีจริงๆถ้าจะว่าน่ารักก็น่ารักครับเพราะว่ามันก็จะมามีปฏิสัมพันธ์กับเราตอนดำน้ำมันก็จะว่ายตามมามีอะไรแต่ว่าข้อเสียคือมันจะชอบงับผม
ได้ข่าวมาว่าจริงเท็จยังไงเห็นคุณแม่บอกว่า
ครับ
งับผมไปรุ่งขึ้นเต่าป่วย
<laughs> พอดีว่าตอนไปเนี่ย
เท้าไม่ได้สระผม
<laughs> พอดีว่าตอนไปได้ไปดำแล้วมันดันป่วยพอดีครับแต่ว่าได้
เขานึกว่าเป็นหญ้าทะเลป่ะ
เป็นไปได้ครับแต่ว่าเหมือนพอ
แล้วแล้วมันดึงเข้าไปยังอ่ะตอนตอนตอน
ยังไม่ทันดึงครับ <laughs> เพราะว่าไม่รู้ตัวก็ขึ้นมาแล้วเอ้าเพื่อนบอกว่าเต่ามันงับผมอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> ครับ
ดีไม่โหว
ครับ
ค่ะแล้ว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 มียังไงต่ออะไรที่เป็นเป็นเอ่อเดี๋ยวก่อนนอกแล้วนอกจากนอกจากเรื่องการการการฟีดอาหารแต่ละวันแล้วมีมีอะไรอีกดูดตะกอน
ครับก็จะมีการดูดตะกอนด้วยครับดูดตะกอนนี่เราก็จะทำทุกวันเหมือนกันหลังจากเราให้อาหารปลาเสร็จแล้ว ใช่ครับก็จะมีพวกคือมันจะมีพวกเศษอาหารที่ปลากินเหลืออะไรแบบนี้แต่ละตัวก็จะกินมีเศษเหลือไม่เหมือนกัน
อือฮึ
เราก็จะต้องดูดออกเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ระบบกรองแบบ เขาจะใช้ระบบแบบน้ำวนตลอดแล้วมันไม่สามารถ กรองได้ทุกส่วน
อ่ะแล้วอย่างนี้อย่างอย่างตัวไอ้ตัวกรองที่เราใช้กันที่เป็นพวก substrate ต่างๆก็คือไม่มีเลยใช้เวียนน้ำเอา
ใช้เวียนส่วนหนึ่งครับแล้วก็บางตู้ก็จะใช้เป็นระบบไบโอบอล
อืม
ครับ
เห็นไหม ถึงบอกว่า bioball ใครจะว่าเชยว่าโบราณเนี่ย Public Aquarium ใช้แทบทั้งนั้นที่อาเคยพูดตั้งนานแล้วจำได้ไหม
ใช่ครับ ครับ
แม้กระทั่งไม่ไม่ใช่ที่ภูเก็ตที่อื่นอีกหลายที่ ที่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 เคยเคยให้ดูในคลิปก่อนๆนะนะฮะก็ก็จะพูดถึง bioball ไว้ลองลองไปย้อนย้อนดูได้นะคะ แต่ตอนนี้ตอนนี้ฝากนิดนึงก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไร หลายคนบอกบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องเพลง ที่ทำให้ทำให้เราเราเข้าไปดูในในตัว
ครับ
YouTube ไม่ได้แต่ว่าก็สามารถติดตามได้จากจาก จากที่แชร์ลิงก์ใน Facebook นะคะก็ก็อยากให้เพื่อนๆ แฟนคลับทั้งหลายที่ดูของเราอยู่เนี่ย ตามกันต่อไปเพราะว่าเรายังทำกันต่อค่ะ จุดมุ่งหมายที่ทำเนี่ยรายการของเราที่ทำเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ทำเพื่อเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงอย่างเดียวแต่แต่ความเอ่อความตั้งใจของดิฉันเนี่ยคือทำแล้วเพื่อเลี้ยงอย่างไรเพื่อให้เป็นเชิงอนุรักษ์ไม่ได้ไปทำลายทรัพยากร อย่างที่ที่ ที่เป็นกระแสกันหลาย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  ทางที่ที่ชอบมอง เอ่อคนที่เลี้ยงปลาในมุมนั้นนะฮะ ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาว่าต้องการที่จะให้เลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ซึ่งเนี่ยแม้กระทั่งน้องทาวเนี่ยที่ไปฝึกงานเนี่ยก็ได้เห็นลงไปลงไปประดาน้ำดู ความสวยงามในนั้น เยอะแยะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาก็คงจะเอารูปใส่ลงไปด้วย ให้เห็นถึงความสวยงามในนั้นซึ่ง ไม่เพียงแต่ที่เราคิดจะเอาความสวยงามนั้นเนี่ยมาชมใกล้ตัวอยู่ในบ้านอย่างเดียว เราจะต้องมีจิตสำนึกที่จะดูแลรักษาในส่วนที่เขาอยู่ของเขาเป็นธรรมชาติเนี่ยให้ให้ดำรงคงอยู่แล้วก็ขยายพันธุ์สืบไปถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นะคะอ่ะทีนี้กลับมาเรื่อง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 พิพิธภัณฑ์ใหม่ที่ที่ทำที่ทำอยู่เนี่ยมีอะไรอีกนอกจากฟีดอาหารดูดขี้ปลา
ครับ
แล้วมีอะไรอีก
อันนั้นก็จะเป็นกิจกรรมหลักที่ที่เรียกได้ว่าเป็นรูทีนของวัน
แล้วเวลาป่วยทรีตยาทำอะไรกันบ้างไหม
ก็อันนี้จะเป็นหน้าที่ของพี่ที่
อีกอีกหน่วยหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเท่าที่ดูคร่าวๆเป็นยังไงบ้างทำกันยังไง
บางที ก็แล้วแต่ว่าตัวอะไรป่วยครับ ถ้าเป็นสัตว์หายากป่วยอย่างเช่นเต่าทะเลป่วยอย่างนี้เราก็จะส่งไปที่สัตว์ทะเลหายากสุริธานเพื่อให้เขารักษาต่อไปครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นปลาป่วยเราก็สามารถแยกออกมาแล้วก็ทรีตยาเองได้ครับ
แล้วอย่างอย่างปลาที่เอามาใหม่เนี่ยก่อนที่จะลงไปในตู้ตู้โชว์ให้ให้คนได้ชมกันเนี่ยมีการควอรันทีนก่อนไหม
ครับมีครับเพราะว่า จากที่ทาวไปเนี่ยก็ได้มีการจับปลาจากในธรรมชาติเพื่อเอามากักใส่อควาเรียมเหมือนกันในที่นั้นเขาก็จะจับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จะแยกอ่างไว้เขาจะไม่ได้เอาไปใส่ในตู้อควาเรียมโดยตรงครับเขาก็จะแยกไว้ก่อนใช่ครับ
อืม ไม่ลงทันทีใช่ไหมจ๊ะเขาต้องแยกใช่ไหม
แยกไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เห็นไหมคะเนี่ยขนาดอควาเรียมใหญ่ๆเนี่ยกักหนึ่งเดือนทั้งๆที่มีพร้อมทุกอย่างหมดแล้วก็เป็นหน่วยงานของราชการเองด้วยเนี่ยทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วเนี่ยยังกักหนึ่งเดือนเลยของเราเนี่ยบางทีกักเนี่ยอาทิตย์เดียวบอกเออลงได้แล้วมันมันไม่ใช่ถูกไหม
ครับ
อะไรต่ออีก
ก็จริงๆข้อดีของการกักตอนนั้นก็มีหลายข้ออยู่เหมือนกันครับนอกจากการที่จะกักไม่ให้มันนำเชื้อโรคข้างนอกไปติดปลาในตู้แล้วก็
อ่าแน่นอน
ช่วยให้มันปรับตัวกับธรรมชาติในที่เลี้ยงได้ด้วยครับเพราะว่าจากที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยแล้วมาอยู่ในที่เลี้ยงบางทีอาจจะเกิดความเครียดอะไรอย่างนี้บ้างทำให้มันชินตู้ก่อนที่จะไปลงโชว์จริงๆก็ช่วยได้เหมือนกันครับ
อืม แล้วที่ทาวเล่าให้อาฟังว่าเข้าไปดูไอ้ที่เขาเพาะไข่ฉลามพวกพวกกลุ่มกลุ่มฉลามที่นอนอ่ะพวกพวกเอ่อพวกพวกที่ออกมาเป็นกระเป๋าอะนะฮะคนโบราณจะเรียกกระเป๋าสตังค์นางเงือกคือพวกไข่ของฉลามกบไข่ของฉลามเสือดาวเนี่ยน้องทาวได้เข้าไปสัมผัสตรงนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะเจาะในเรื่องตรงนี้อีกอีกอีกคลิปหนึ่งแต่อันนี้อันนี้เกริ่นเกริ่นเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนมีอะไรบ้างนะ
ใช่ครับ ได้ครับ ก็ ของตอนเนี้ยของอควาเรียมเขาก็จะมีแคมเปญเป็นการปล่อยฉลามกบลงสู่ธรรมชาติครับ
ก็ดีมากเลย
ใช่แล้วก็ฉลามกบที่เราจะปล่อยเนี่ยก็คือเป็นฉลามกบที่เราเพาะขึ้นมาเองด้วย ก็จะมีการเพาะแล้วก็อนุบาลไว้อ่อนแล้วก็ปล่อยลงสู่ธรรมชาติครับ
คือคือที่ว่าเพาะขึ้นมาเองนี่คือหมายความว่า เขาผสมกันใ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 น ในที่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ไข่ติดท้องมาไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ครับก็จะมีตั้งแต่ดูแลแม่ปลาจนถึงรอให้มันฟักไข่ตอนรอให้มันผสมพันธุ์แล้วก็ไข่ออกมาเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็อนุบาลตัวอ่อนแล้วก็ปล่อยลงสู่ธรรมชาติครับ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม บางครั้งเนี่ย เหมือนเหมือนที่บอกว่า คือต้องอะไรอะ รับมาแล้วก็ต้องให้ไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปจับเข้ามาเลี้ยงอย่างเดียวมันก็ต้องมีการปล่อยคืนแต่ในการที่ปล่อยคืนเนี่ยก็ต้องไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าปล่อยลงไปที่กลายไปเป็นเอเลี่ยนอะไรทั้งหลายนะอันอันนั้นก็ก็ก็ปล่อยปล่อยผิดกาลเทศะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างลักษณะเนี่ยฉันเห็นเห็นเห็นด้วยมากนะแม้กระทั่งถ้าเผื่อว่าคนเลี้ยงที่เอามาเลี้ยงแล้วเนี่ย มีจิตสำนึกที่ดีแล้วก็ คือ แม้บางอย่างมันก็ต้องมีทุนทรัพย์พอด้วยนะที่ที่จะสามารถเทกลับลงไปตรงนั้นได้เพราะงั้นบางบางทีเขากว่าเขาจะซื้อมาแทบตายแล้วเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันก็อีกลักษณะหนึ่งแต่คือคนที่สามารถที่จะ
ครับ ใช่ครับ
คืนให้ได้เนี่ยก็ก็น่าทำนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ อี พี นี้อาจจะต่างต่างจาก อี พี อื่นๆคืออันนี้คุยปกิณกะหลายเรื่องแล้วก็พยายามสรรหาอะไรที่มันสร้างสรรค์ใส่เข้าไปให้ช่วยช่วยกันทั้งทั้งในแนวที่คนที่อนุรักษ์ด้วยแล้วก็คนที่เป็นคนเลี้ยงด้วยเพื่อที่จะ ก้าวไปด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ นะวันนี้วันนี้วันนี้เราเราเราพอเท่านี้ก่อนแล้วประเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะมาเจาะลึกถึงเรื่องที่น้องทาวเข้าไปดูเรื่องการการเพาะฟักพวกไข่ฉลามนะคะเดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปค่ะ